คิดว่ารอดแล้วเหรอ อันตรายจากแสงในเนี้ย ยิ่งกว่าแสงข้างนอกอีกนะ เออใหม่ น่าอะไรอ่ะ
ดูนู่นสิ หน้าดำหมองคล้ำโทรมมีอะไรบ้าง คอรี่พลัส หน้ามันเป็นสิว ดีต่อแล้วนะ ขายของแล้วนะ เนี่ย Colly Plus ไลโคปีนใหม่ดื่มประจำ
อ่ะ แล้วเต้นทำไมอะใหม่
เต้นจะโชว์จุดเด่นที่มีมากกว่า
ความขาวใช่ไหม สวย ใส
สรุปกินแล้วสวย จบนะ
คอลลิพลัสไลโคปีนให้คุณมากกว่าความขาว
วิเคราะห์กลยุทธ์ในการทำโฆษณา Colly Plus Lycopene Collagen ที่เน้นกลุ่มผู้บริโภคที่รักความสวยความงาม โดยนำคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่มาเป็นพรีเซนเตอร์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าด้านผิวพรรณที่เรียบเนียนกระจ่างใส โดยใช้กลยุทธ์สร้างความรับรู้และการจดจำผ่านตัวพรีเซนเตอร์ คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่เป็นดารานักแสดงที่มีความสามารถและมีชื่อเสียง มีสุขภาพดี มีภาพลักษณ์ที่ดี และเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อความสวยงาม Colly Plus Lycopene Collagen ที่เพิ่มคอลลาเจนภายในร่างกายและไลโคปีนที่มีสารสกัดจากมะเขือเทศ เทียบเท่ากับการทานมะเขือเทศ ยี่สิบ ลูกในหนึ่งซอง ที่ช่วยในเรื่องการดูแลรักษาผิวพรรณให้เรียบเนียนกระจ่างใส ผิวอมชมพู ลดการเกิดสิว ความมันบนใบหน้า ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น ลดความหมองคล้ำ ลดริ้วรอย รอยดำ ฝ้ากระบนใบหน้า ป้องกันอันตรายจากแสงแดด แสงไฟนีออนในห้องทำงาน อันตรายจากแสงสีฟ้าบนหน้าจอมือถือ รวมไปถึงแสงหน้าจอจากคอมพิวเตอร์ เจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นและวัยทำงาน ที่มีความสนใจด้านความงาม และการดูแลรักษาผิวพรรณเป็นพิเศษ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มี อย.ได้มาตรฐาน มีเครื่องหมายฮาลาล ผลิตจากโรงงานที่มีคุณภาพ หนึ่ง กล่องเล็กแบบสามซอง ราคา เก้าสิบเก้า บาท หนึ่ง กล่องใหญ่แบบสิบหกซอง ราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท วิธีรับประทาน ชงดื่มกับน้ำเปล่าวันละหนึ่งซอง เทียบเท่ากับการทานมะเขือเทศ ยี่สิบ ลูก พร้อมดูแลเรื่องผิวพรรณให้มีออร่า สดใส มีสุขภาพผิวที่ดี และป้องกันอันตรายจากแสงแดด มีรสชาติหอมหวาน กลิ่นสตรอเบอรี่ อมหวานอมเปรี้ยว อร่อยทานง่ายไม่คาว เห็นผลหลังทานได้ชัดเจน สถานที่ในการจัดจำหน่าย หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น บู๊ท วัตสัน ท็อปมาร์เก็ต อีฟแอนด์บอย ร้านขายยาและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โปรโมชั่น การโฆษณา โฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ซีรีส์มินิและซีรีส์วาย ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โปรโมทผ่านดารานักแสดงคู่จิ้น ไบร์ท วิน การประชาสัมพันธ์ ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก คอรี่คอลลาเจน ไอจี คอรี่พิงค์ ออฟฟิเชียล ส่งเสริมการขาย มีกิจกรรมคอรี่ไม่ได้มีแค่ผิวสวย ยังได้ลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย แค่สแกน คิว อาร์ Code ด้านในกล่องเพื่อลุ้นรับของรางวัลทุกเดือน ติดตามไลฟ์สดจับของรางวัลผ่านเพจ เฟซบุ๊ก คอรี่คอลลาเจน วัตถุประสงค์ทางการตลาด คอรี่พลัสไลโคปีนคอลลาเจน เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อความสวยงามที่มีจุดเด่นมากกว่าความสวย สะท้อนให้เห็นถึงปัญหากับกลุ่มผู้บริโภควัยทำงานที่ได้รับอันตรายจากแสงแดด อันตรายจากแสงไฟนีออนในห้องทำงาน อันตรายจากแสงสีฟ้าบนหน้าจอมือถือและคอมพิวเตอร์ ทำให้หน้าดำ หมองโทรม หน้ามันเป็นสิว กับการเผชิญสภาวะในแต่ละวัน คอรี่พลัสไลโคปีน เป็นตัวช่วยเรื่องการดูแลผิวพรรณให้มีความกระจ่างใส เรียบเนียน ผิวอมชมพู ลดสิว ความมันบนใบหน้าให้มีความชุ่มชื้น สุขภาพดี ออร่าเปล่งประกาย ลดความหมองคล้ำ ป้องกันอันตรายจากแสงแดด โดยมี key message ให้คุณมากกว่าความขาว